สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานชาดกเรื่อง พญาเนื้อทอง ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย ทรงปรารภถึงธิดาของตระกูลอุปัฏฐากพระอัครสาวกทั้งสอง คือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งนางเป็นผู้สามารถทำให้ผู้อื่นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ และได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกะว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาเนื้อมีผิวพรรณดุจทอง มีนางเนื้อผู้เป็นภรรยาที่น่ารัก ปกครองเนื้อประมาณ 80,000 ตัว อาศัยอยู่ป่าแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่ง พญาเนื้อนั้นพาบริวารออกหากิน เท้าได้เกิดติดบ่วงนายพราน พยายามดิ้นสุดชีวิตหวังให้บ่วงขาด บ่วงกลับยิ่งรัดข้อเท้า ติดกระดูกข้อเท้า สร้างความเจ็บปวดทรมานอย่างยิ่ง จึงร้องขึ้นว่า เราติดบ่วงแล้ว พวกท่านจงพากันหนีไป หมู่เนื้อพอได้ยินก็พากันหนีไป ส่วนนางเนื้อภรรยาวิ่งหนีไปได้สักระยะหนึ่ง เมื่อไม่เห็นสามีวิ่งตามมาด้วย จึงวิ่งย้อนกลับไปที่เดิม เห็นสามีติดบ่วงอยู่จึงร้องไห้คร่ำครวญว่า
พี่ ท่านเป็นผู้มีกำลังมาก พยายามดึงบ่วงให้หลุดเถิด น้องอยู่คนเดียวในป่านี้ โดยไม่มีพี่ไม่ได้นะ
น้อง พี่ได้พยายามแล้ว แต่บ่วงมันไม่ขาด มันยิ่งรัดแน่นเข้าจนถึงกระดูกพี่ เท้าพี่จะขาดแล้ว นางเนื้อภรรยาพูดปลอบใจสามีว่า
พี่ พี่ไม่ต้องกลัว น้องจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เอง ถ้าพี่ตาย น้องขอตายด้วย น้องจะอ้อนวอนให้นายพรานเห็นใจ ปล่อยพวกเราไป ถ้าเขาไม่เห็นใจเรา น้องขอตายแทนพี่เอง
นางเนื้อได้ยืนอยู่กับสามีผู้ชุ่มด้วยเลือดนองเท้าอย่างน่าสงสาร เวลาผ่านไปไม่นานนัก นายพรานเจ้าของบ่วงเดินถือหอกมาถึง นางเนื้อได้ออกมายืนต่อหน้านายพรานและพูดว่า
ท่านนายพราน สามีเราเป็นพญาเนื้อ เพียบพร้อมด้วยศีลและมารยาทดีงาม ปกครองเนื้อ 80,000 ตัว ก่อนที่ท่านจะฆ่าเขา ขอให้ท่านฆ่าเราก่อนเถิด
นายพรานพอได้ฟังก็ปลื้มใจแทน คิดว่าแม้แต่มนุษย์เองก็ไม่มีใครเสียสละชีวิตตนเพื่อสามีเลย นางเนื้อตัวนี้กลับกล้าทำและยังพูดเป็นภาษามนุษย์ที่ไพเราะยิ่งนัก เราจักให้ชีวิตแก่เนื้อสองตัวนี้จึงพูดตอบไปว่า
แม่เนื้อ เราไม่เคยได้ยินได้เห็นเนื้อพูดได้ ขอให้ตัวเจ้าและพญาเนื้อสามีของเจ้าจงอยู่เป็นสุขเถิด เราจะปล่อยพวกเจ้าไป
ว่าแล้วก็ตัดบ่วงที่เท้าพญาเนื้อทำบาดแผลให้แล้วก็ปล่อยไป นางเนื้อปลาบปลื้มใจยิ่ง พูดขอบคุณนายพรานว่า
นายพรานผู้เจริญ ขอขอบคุณท่าน เป็นอย่างสูงยิ่ง ขอให้ท่านและครอบครัวจงจำเริญสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
ก่อนจากไปพญาเนื้อได้คาบแก้วมณีก้อนหนึ่งมาให้แก่นายพราน พร้อมให้โอวาทว่า
ท่านนายพราน ต่อแต่นี้ไปขอให้ท่านเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเสียเถิด จงทำบุญรักษาศีลให้ทานด้วยแก้วมณีนี้เถิด
กล่าวจบก็อำลานายพรานเข้าป่าไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีศีลธรรมย่อมสามารถชักนำผู้มีความเห็นผิดกลับมาเป็นผู้มีความเห็นถูกได้